สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะจาก KingCool ค่ะ ราชาเครื่องเย็นตู้แช่อันดับหนึ่งเพื่อคนไทยค่ะ วันนี้จะพามาดูตู้แช่ 3 ประตูนะ ต้องมีติดทุกร้านแน่นอน แล้วก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็คือตู้แช่ 3 ประตูนะคะ ตู้แช่ตัวนี้เนี่ยก็คือจะหลักๆก็คือจะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มเนาะ สามารถแช่เครื่องดื่มได้ค่ะ ผักนะคะ ผลไม้ได้ หรือว่าขนมเค้กก็ได้ หลายคนเอาไปแช่พวกผลไม้นำเข้านะคะ ผักออร์แกนิก หรือว่าขนมเค้กตอนนี้ก็คือมาแรงมากเลยจริงๆสำหรับตู้ตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 2-8 องศานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิตอลเลย ก็คือเราจะสามารถเห็นอุณหภูมิได้ สามารถปรับอุณหภูมิได้ให้เข้ากับสินค้าของเรา หรืออีกตัวนึงคือจะเป็นตู้แช่ดอกไม้เนาะ ตัวนี้สามารถปรับแช่ดอกไม้ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของไฟเนี่ยด้านในก็จะเป็นไฟ LED ก็คือสามารถเปิดได้ตลอดทั้งวันเลยไม่กินไฟ ตู้รุ่นนี้จะเป็นตู้รุ่นประหยัดไฟนะคะ โครงตู้หนากระจกหนาพิเศษ แล้วก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ของญี่ปุ่นด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็มาดูภายในกันเลยสำหรับภายในตัวนี้เนี่ยก็จะมีชั้นวางให้ทั้งหมด 15 ชั้นวางด้วยกัน ตัวชั้นวางเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากๆ วางเบียร์ได้เป็นลังๆเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับได้ขึ้นลงตามที่เราต้องการได้เลยสำหรับตัวนี้ก็จะมีล้อเลื่อนสามารถเข็นไปไหนก็ได้นะคะ ก็เราจะมี 2 รุ่นนะคะ ตอนนี้ที่ขายดีตัวรุ่นนี้กรอบดำก็จะเป็นตัวรุ่น limited นะคะ มีมาน้อยมากๆ ก็สามารถสั่งจองกันได้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะขายดีไม่แพ้กันเลย จะเป็นตัวน้องกรอบเงินนะคะ เน้นสว่างสดใส ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นโปรโมชั่นพิเศษ ก็โปรโมชั่นพิเศษมีไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกค้าทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลย แล้วก็สั่งจองกันได้เลย ตัวนี้ต้องเน้นว่าเป็นรุ่นราคาพิเศษจริงๆ ราคาประหยัดประหยัดไฟคุ้มค่าจากการลงทุนแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ